สวัสดีครับเช้าวันจันทร์อากาศที่สดใสนะฮะ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาใส่บาตรที่บ้านโนนอดน้อย ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิอีกครั้งนะฮะ บรรยากาศหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะฮะ ทุ่งนา ทุ่งหญ้าเขียวๆนะฮะ เสียงนกร้องลำไรนะครับนะฮะ บรรยากาศรอบๆ360 องศานะครับเมฆยังครึ้มๆอยู่นะครับ วันนี้ฟ้า ยังไม่เปิดเลย เส้นทางที่จะไปใส่บาตร ได้เจอ พระ สองรูปท่านนี้ ท้องฟ้า กำลังจะเปิด เป็นภาพที่งดงามเหลือเกิน พระสองรูป เดินบิณฑบาตอยู่ข้างถนน ได้อะไรใส่บาตรครับนี่ โอ้ มี
บ่มีแนวกิน
ไข่ มีข้าวแม่ใหญ่นี่ล่ะ
ทอด
มีข้าว
ทอดหมู
อ้าว กับหมูทอดแน่นะฮะ เป็นวิถีชาวพุทธของบ้านเรา บ้านโนนอดน้อย เนี่ย รอพระมาอยู่นะฮะ พระกำลังเดินทางมา เห็นไกลๆนู่น
มีไข่เลยจ้ะมันบ่นั่นบ่ได้ไปเที่ยว
ผมถือโอกาสพาชมบรรยากาศบ้านโนนอดน้อยนะฮะ อันนี้เป็นเส้นทางชนบทนะครับเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับอันนี้จะเป็นเชื่อมระหว่างหมู่บ้านโนนอดน้อยไป บ้านอะไรนะบ้านหนองไผ่นะครับประมาณนี้นะฮะ เป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชาวบ้าน นี้ โอ้แต่รถวิ่งไวเหลือเกิน รอบข้างบริเวณนี้นะฮะก็จะเป็น บ้านคนนะครับ มองไกลๆนู่นนะฮะ ก็จะเห็นพระนะครับ วิถีชาวพุทธชาวบ้านโนนอดน้อยกำลังใส่บาตรมีเด็กเล็กด้วย ฮะผม พลาดภาพเมื่อกี้นี้ มานะฮะ เด็กเล็กๆนะฮะ เป็นภาพอะไรที่ ผู้ใหญ่เขาสอน ให้เด็กเล็กรู้จัก การใส่บาตร เงียบสงบดีจังเลยนะฮะหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ โอ้โห ไผ่กอนี้สิ ใหญ่มหึมาเหลือเกิน วิถีชาวบ้านตามบ้านนอกนะฮะผมคิดว่า เป็นอะไรที่ น่าอยู่มากนะฮะครับ แม่ใหญ่ท่านนี้ก็มอง ว่าพระเมื่อไหร่จะมาสักที ท่านกำลังเดินมาแล้วตอนนี้ เป็นอะไรที่ธรรมชาติเหลือเกินนะฮะ อ้าวญาติโยมนั่งรอพระเพื่อ จะใส่บาตรนะครับ พระบิณฑบาตมหาญาติโยม ก็จะมาบรรจบ เป็นประจำทุกเช้านะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ บ้านไหนอำเภอไหน จังหวัดไหนนะฮะวิถีชาวพุทธ จะเกิดขึ้นกับ คนไทยประเพณี ของชาวไทย ตลอดไป นะ พระสองรูปท่านนี้ ผมใส่มาเมื่อกี้นะฮะหลังจากที่ ถ่าย ย้อนแสงนะครับ รับแสงตะวันสักครู่นี้นะฮะ บริเวณที่ผมถ่ายนี้จะเป็นบริเวณบ้านโนนโดดน้อยนะครับ เส้นทางนะฮะ
ว่าเดินช้าก็ยังเดินช้ากว่า
เชื่อมหมู่บ้าน นะครับ
เดินเร็วก็เร็วช้าอย่างนั้นนะ โยมเอามอไซค์มาป่ะไหนโยม
ครับมอไซค์ครับผม
เอามาบอก
มานู่นฮะครับ
เดี๋ยวเอาของไปไว้
ได้ฮะเดี๋ยวผมจัดให้ครับได้ฮะเดี๋ยวฮะ
ที่วัด ไปส่งไปไว้ที่ศาลาวัดก่อนนะ
ได้ครับได้ฮะได้ฮะ
เจ็ดบาทก็เต็มหมดแล้วโยมเอ้ย
ครับผมครับผมฮะเดี๋ยวผมจัดให้ครับฮะ
วันนี้โยมใส่วันเกิดกันเลย
ยินดีน้อมรับ
อ๋อนี่รถ
มอไซค์ผมจอดอยู่นั่นแหละครับฮะ วันนี้ไม่ได้วิ่งฮะก็เลยใช้มอไซค์ปกติผมวิ่ง
ไว้ที่ศาลาแดง
ครับผม ดีใจที่ได้รับใช้พระ
อีกดองก็ จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พะ ลัง
ที่วัดบ้านโนนน้อยนะฮะ เมื่อกี้หลวงพ่อนะฮะท่าน นะได้ฝากนะครับย่ามนะครับแล้วก็จะมีของ ที่ท่านบิณฑบาตมานะครับ ผมดีใจมากนะครับ ที่ว่าทำหน้าที่ตรงนี้เป็นเด็กวัดนะครับ มี <laughs> คือไหมฮะคือไหมคือไหม ย่ามเป็นเด็กวัดนะฮะครับผมใฝ่ฝันมานานแล้วครับ จะเป็นเด็กวัดแบบนี้นะฮะโอ้บรรยากาศอยู่ด้านหลังผมนะครับ โอ้โห ตะวัน นะฮะเปิด โอ้โห สดใสเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาชมบรรยากาศ รอบๆภายในวัดนะครับวัดบ้านโนนโดดน้อยกำลังจะพัฒนานะครับนะ ญาติโยมท่านใดนะฮะมีจิตศรัทธานะครับนะ อยากจะร่วมทำบุญนะครับอนุโมทนานะครับ สาธุสาธุกันที่นี่นะครับ ผมกำลังจะเดินเข้าศาลานะฮะเพื่อนำนะฮะ สิ่งของที่นะฮะ หลวงพ่อนะครับ ไปบิณฑบาตนะครับ เอาไปเก็บไว้ ที่ศาลานะฮะ อ้าว เข้าไปนะฮะ ดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ทำตัวเป็นเด็กวัดนะครับ ท่านบอกให้วางอยู่ที่ตรง หม้อตรงนี้นะฮะดูบรรยากาศนะฮะ นี่ก็จะเป็นนะภายใน อันนี้ภายในศาลานะครับที่เขาฉันอาหารตอนเช้านะครับ ผม เอาวางตรงนี้นะฮะปกตินี่จะมี ญาติโยมนะฮะที่มาเก็บนะครับ โอ้วาง ไว้เป็นหลักฐานว่าได้นำส่ง ให้ท่านแล้ว <laughs> ก็เป็นอะไรที่ความภาคภูมิใจอย่างนะครับ ผมขออนุญาตนะครับมาตี คล้อง ให้ดูเลยดีกว่านะฮะ ศาลาตรงนี้นะฮะ มีความสุขถ่ายคลิปนี้ตรงที่เป็น เด็กวัด 3 ครั้งนำชัยวันจันทร์วันนี้นะฮะเฮงๆรวยๆนะครับ นะ ขอให้เพื่อนที่แสนดีดูคลิปนี้จงมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพ พนามัยแข็งแรงนะครับ อย่างผมนะฮะ แต่ 4-5 วันมานี้ผมไม่ได้วิ่งเลยนะฮะ ผมขออนุญาตจบคลิป ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็น นะฮะ พระพุทธรูปที่อยู่ บ้านโนนอดน้อย จังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ